บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม โอ้ยสวยงามดีครับผม แสงพระอาทิตย์ครับ ปลาดุกครับ อุ้ย อุ้ย ปลาดุกเอ้ย ลุ้นกันครับปลาดุกครับ ครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ปลาดุกอีกครับ อุ้ย สุดยอดเลยครับสุดยอดปลาดุกครับผม อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิร์สุขุทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ เอาพบกับบ่าวคร ลูกอีสานครับ ในแรงวันที่เจ็ดนาะครับเนาะวันนี้ก็ พามาให้บ้านนาครับ มาใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ นี่ครับ อาวุธหากินเฮาเบ็ดครับเป็นเหงื่อใส่เดือนคือเขาครับพี่น้อง ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับว่าบ่าวครสิได้พบปนบ่ครับมึง ในแรงวันที่เจ็ดนี่ครับ ไปลุ้นรับชมกันตอนใส่เลยครับผมเอาไกลๆเลยครับ หลังแหลกครับอยู่นี้ครับ หลังแหลกเข้าเอาเลยครับ ฝนก็ตกดีขนาดครับพี่น้อง ของเว้นนี่ตกเบิดเป็นเบิดมือเว้นเลยครับ เอาหลังแหลกของเขาครับผม ไปเลยครับผม เรียบร้อยครับเป็นรุ่นหลังที่สองครับ ครับ เส้นทางเขาใส่ไปมันนี้ครับ มาใส่หน้าพี่หน้าน้องคือเขาครับ บรรยากาศน้ำแรงนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็หกโมงแรงครับ ไป หลังที่สองใส่หนีครับผม นะครับ เอานี้เลยครับผม หากิน มือม่านมือบอครับ การหาอยู่หากินนะครับ เฮ็ดกับบ่มีครับออกห่างๆครับพี่น้อง เลยมาใส่เบ็ดเนาะนี่ครับ ใส่ลงไปครับหลังที่สอง เรียบร้อยครับผม หลังที่สามครับ เอานี่เลย ไม้ไม้นี่สวยๆครับ บาคอนเสียบบาทเดียวเลยครับกอปั๊บ กลางโตครับปล่อยลงเลย เป็นแลนไปใส่กับไปเลยครับเรียบร้อยครับ หลังที่สามครับไปลุ้นน้ำกันหลังที่สี่ครับ ครับหลังที่สี่ห้อยใส่นี้นะครับเนาะ กวดเรียบร้อยแล้วครับ เสียบลงไปเลย เรียบร้อยหลังที่สี่ครับ หลังที่หาเขาครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ ครับอีกหลังหนึ่งครับผม ลงไปแล้วเรียบร้อยครับ ครับหลังหนึ่งให้ใส่นี่ครับ เสียงเกียร์จะหน้าห้องแลมแลมแลมครับโอ้บรรยากาศขนาดครับพอ ผม บรรยากาศในเขาท้ายครับ เรียบร้อยครับผม ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ อีกหลังหนึ่งครับผม เปิดเขาออกใส่เลยครับ เรียบร้อยครับ ครับลุ้นไปอีกครับ วิธีการใส่ เรียบร้อยครับผม หลังหนึ่งอีกครับผมครับพี่ครับ เรียบร้อยครับ ช่วงนี้กะสีค่ำเนาะครับเนาะให้เบาคอนไปใส่ เบ็ดให้แล้วครับเดี๋ยวสิเบิร์ก่อนครับ เอาไปลุ้นกันตอนยามเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ เบาคอนขออนุญาตไปใส่ก่อนครับ บรรยากาศยังมาแรงครับผม โอ้ยสวยงามดีครับผม แสงพระอาทิตย์ครับ ตอนแรกเนาะครับเนาะ สวยงามดีครับผม ครับผมลุ้นกันหลังแรกครับผม เอาเลยครับปะคอครับ เอ้ย ปะคอครับปะคอ เอ้ย มาเสียงดังจุบโหลด เอ้ย ใส่สวยๆใหญ่งามครับพอปนอยู่ครับ ขออนุญาตไปปนครับผม ครับพี่น้องครับไปลุ้นกันอีกหลังที่สองครับผม ถือปถือครับเนาะ ครับ อุ้ย อุ้ยปลาคอตัวนี้ น้อยนะครับผม โอ้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับหมดแต่ปลาคอนะครับเนาะขออนุญาตปลดนะครับ ไปลุ้นน้ำกันลังที่สามครับผม ขับห่างกบ ไม่เนาะ ตีอยู่ครับตีอยู่ โอ้ย ปลาดุกหน่อยครับรุ่นพ่อมกครับผม นับแต้มที่สามครับ เอาเลยครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ตัวแรกของเราครับปลาดุก ขึ้นมาถึงแล้วครับ อุ้ยพี่น้อง ใส่พบปนอยู่ครับหมานแล้วครับหมานแล้ว อุ้ย สวยๆเลยครับขออนุญาตปลดครับ โกงอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปลายังครับน้องคุณครับปลาอุ้ยอุ้ย ปลาโคน้อยหรือปลา ปลาคอครับปลาคอ อู้ตัวใหญ่ครับ รูดบ่ ครับใส่พ่อปนอยู่ครับผมขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับลังหนึ่งครับเอาอีกแล้วครับผม อู้ปลาคอครับ ปลายังน้องกัดเพิ่นครับ หัวเลินเลยครับผม สงสัยจะมีปลาคอใหญ่มาสวบครับ อุ้ย ขออนุญาตปลดครับ ครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกเฮ้ย คักเลยครับคักแล้วคักแล้วเอ้ย คักเลยครับคักแล้ว อุ้ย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 เฮ้ย ครับขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วพี่น้องครับหลังหนึ่งครับผม สงสัยเป็นปลาดุกครับ ใส่พ่อปนพ่อแกงครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับหลังหนึ่งครับ ปลาดุกครับปลาดุก อุ้ย เด็ดปนแล้วครับขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับลุ้นน้ำกันอีกหลังนึงครับอุ้ย เอาทิ้งดิ้นครับ ไปแล้วครับรับทุนกันครับ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย อุ้ยอุ้ย ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย คักแล้วครับคักแล้ว ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับผม ปลาช่อนครับปลาช่อน ใส่กำลังพอปนพอแกงครับขออนุญาตปลดก่อนครับ ลุ้นกันอีกครั้งครับ อุ้ยกูคือหนึ่งแล้วครับปลายังไม่ออกมา อู้ปลาคอปลาคอ อุ้ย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  อุ้ย อยากเอาขึ้นมาปลดก่อนครับ อุ้ย สวยๆเลยครับผม พี่น้องครับเอา ลุ้นกันครับผม อุ้ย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  ขอคอลูกดำก่อนครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก ใส่สวยๆครับผม ขออนุญาตมาปลดกันครับ ครับ โอ้ยมีตัวงามครับมันนี้หมานแล้วครับหมานแล้ว ครับ สายเบ็ดจนจังครับผม ปลาคอครับผม อุ้ยใส่กำลังผู้ดีปนผู้ดีแกงเลยครับ เนื้อพลอยๆครับนี่ แซ่บครับ ปลาใหม่ๆเนาะครับเนาะปลาใหม่เฮา สุดยอดความแซ่บครับ ครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ หลังหนึ่งครับผมปลาดุกครับ อุ้ย ปลาดุกนานะครับเนาะ กำลังอ่อนๆแสบๆครับขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับผม ปลาดุกครับปลาดุก เอ้ยใหญ่ขนาดครับผม เฮ้ยคักแล้วคักแล้วครับ รอบแรกครับถือว่ามันสุดยอดครับ ประมาณเศร้ากว่าโตครับผม มีใส่ใหญ่ครับสวยๆ หลุนน้ำกันรอบที่สองครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปลาคอครับปลาคอ ครับเอ้ยเอ้ย ใส่สวยๆครับผม โอ้ยขออนุญาตปลดก่อนครับ ลองเอาอีกครับ ตัวที่สองรอบที่สองครับผม ปลาคอคือกันครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับปลาดุกครับคุณครับ เต็งหลังครับ อุ้ย ปลาดุกครับ มันนะครับมันแล้ว ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับผม ปลาคอครับปลาคอ ใส่สวยๆเลยครับ เฮ้ยขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับงานไปรวมน้ำกันอีกครั้งนึงครับเอาแล้วครับ ติ้งนะครับติ้งแล้วติ้งเนี่ยติ้งเนี่ย ปลายังนอกบันเฮ้ย ลุ้นน้ำกันครับปลาดุกครับ ปลาดุกครับผม ใส่สวยๆเลยครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับเอาอีกแล้วครับหลังครับผม ปลาคอครับปลาคอ เอาอีกแล้วครับหลังหนึ่งครับผม ปลาช่อนครับผม ใส่กำลังพบปนครับ ครับผม เอาอีกแล้วครับปลาอะไรครับผม พูดปลาดุกครับผม ปลาดุกครับ ครับ โอ้ยใส่สวยๆงามๆเลยครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องหลังครับ หลังนี้ก็ปลาดุกอีกเกันครับ อุ้ยอุ้ย ดุกใส่สวยๆเคียงครับ เอาอีกแล้วครับผม ดูนะครับปลา อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาคอครับผม อุ้ย สวยๆเลยครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับเอาอีกแล้วครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่เป็นปลาดุกครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ใส่สวยๆเลยครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอ้ย ปลาดุกอีกครับ เอ้ย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับพี่หลังหลังนี้ครับปลาดุกอีกแล้วครับเอ้ย ใส่บิ๊กๆเลยครับเอ้ย เอ้ยขักแหงครับปัน ครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปลาดุกครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย บิ๊กบิ๊กเลยครับผม โอ้ยพี่น้อง ใหญ่ยาวอาลาดเลยครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ หลังหนึ่งไปแล้วเนาะครับเนาะ อุ้ย ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับผม รอบสองครับผม ถือว่ามันอยู่ครับ อู้ปลาดุกมีตัวตัวใหญ่เลยครับ มันสุดยอดครับรอบสองนี่ ไปครับพี่น้องครับได้เวลาไปกูเบ็ดแล้วครับ ตีห้าแล้วครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับว่าสิมันไปได้ครับ หลอบแจ้งนะครับเนาะ ครับหลังแรกของเราครับ ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าครับผม ลุ้นกันครับ เอาละครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว คอครับผมอ๋อมาแล้วครับรอบเช้าครับ รอบเช้ารอบเช้าใส่สวยๆเลยครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุกเอ้ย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  เฮ้ยคักแล้วครับคักแล้ว ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับอีกหลังหนึ่งครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย คักแล้วครับคักแล้วคักแล้ว ปลาช่อนครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับพี่น้องครับ ขี่ตะเวนเพิ่นก็ได้ขึ้นแล้วครับเนาะแจ้งแล้วครับ กำลังเห็นปลาสามตัวครับรอบเช้าครับ กระลุ่นน้ำเบาค้อนไปเรื่อยเด้อครับ เบาค้อนที่โศกสมานมาแล้วครับมื้อนี้ ที่พ่อได้ปุ่นได้แกงบ่ครับ ไปลุ้นน้ำกันอีกครับยังอยู่ประมาณสิบกว่าหลังแล้วครับเนาะกำลังได้สามตัวครับ ไปเลยครับ ครับหลังหนึ่งอยู่พุ่นครับอืม ลุ้นน้ำกันเลยครับ เอาเอาเลยครับพี่น้อง มีครับมีอยู่ มีครับมีอยู่อุ้ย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  อุ้ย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  ปลาช่อนครับปลาช่อน อุ้ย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  ขออนุญาตครับผมครับ โอ้ย สุดยอด เลยครับสุดยอดเลย ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับ ลังนี่ครับ พี่น้องอืมถือปลาให้งอก ดูน้ำกันครับอุ้ย ปลาคอครับผม ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย ใส่สวยๆเลยครับกระปูครับกัด เดินขออนุญาตปลดครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องหลังนึงครับ อุ้ย ปลาคอกันครับผม อุ้ย อุ้ย ขออนุญาตมาปลดกันครับ เอาอีกแล้วครับหลังสุดท้ายครับอุ้ย อุ้ย โอเคปลาดุกครับผม โอ้ยพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับผม ใส่ใหญ่เลยครับผม ครับพี่น้องครับ รอบเสาครับถือว่ายังมันอยู่ครับ ปลาหกเจ็ดตัวนะครับเนาะ ปลาดุกมีตัวใหญ่เลยครับ คอหลุนงามๆครับผม ถือว่ามันสุดยอดครับรอบเสา ครับพี่น้องครับ ยามทั้งคืนยามมื้อเช้านะครับเนาะร่วมกันครับอู้ถือว่ามันแฮงครับวันนี้ ขอปลาดุกมีแต่งามๆเลยครับ อุ้ย มันนี่เลยครับมัน สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ เขาพบกับบ่าวคร ลูกอีสานครับ ในเสาร์วันที่แปดครับ ออกมาใส่เบ็ดครับถือว่ามันสุดยอดครับพี่น้องครับ ครับ มานี่เลยครับปลาคอปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ครับ อู้สุดยอดอีหลีครับ ครับบ่าวครขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับฝากซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคร ลูกอีสานในเด้อครับผมบ่าวคร ลูกอีสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าคบหลุนกันไหมครับผมบ่าวครใช่ครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับหมานสุดยอดครับผม ครับพี่น้องครับบรรยากาศสวยๆยามมื้อเช้าครับ คอยไปลุ้นกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับเทใส่กะละมังให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ ไปเลยครับลุ้นกันนำกันอยู่บ้านครับ ครับผมก็เลยมาหอดบ้านแล้วครับผม เทใส่กะละมังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับอุ้ยครับผม ปลาดุกครับปู้ตามซ่อนกันนะครับผม นี่ได้ใหญ่ๆเลยครับผม งามๆเลยครับผมถือว่ามาสุดยอดครับมื้อนี้ สุดยอดอีหลีครับผม